ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์ฮ่าวันนี้ฮะทุกคน ผมกับพี่ร็อค เราจะไปพักผ่อนกัน วันก่อนพี่ร็อคได้ใบปลิวมาจากคนแจกใบปลิวฮะ เขาบอกว่ามันจะมีที่พักฟรีพร้อมกับอาหารด้วย เฮ้ย ของฟรีอ่ะ ผมกับพี่ร็อคจะพาได้ไง <laughs> มันจะต้องมีของอร่อยอร่อยให้เรากินแน่นอน ขออย่างเดียวอ่ะ อย่ามีคิมิโนโตะละกัน ไม่เอาคิมิโนโตะไก่ทอด แต่เอาบอนชอน <laughs> Let's go โอ้ยพี่ร็อค
ง่วงนอน
นี่ไงวันนี้เราจะนอนที่นี่
อืมเอ่อทำไมที่นอนเรามันมืดๆจังเลยฮะ
ก็พี่ร็อคเป็นคนเก็บโบชัวมา
เออเออจำได้แล้วเออเออว่าแต่ก่อนนอนเนี่ยถ้าเริ่มหิวแล้วเราลงไปหาอะไรกินสักหน่อยไหมหมาโง่เห็นเขาบอกว่ามีไก่ทอดเลี้ยงด้วย
เออบอนชอน เออเขาบอกว่าให้เราหาทางออกอะเราไม่อยากออกก็จะเอาไก่ทอด ผมเก็บเทปได้อะแต่ผมผมไม่อยากกินเทปอะพี่ร็อค
เอ่อเอาเป็นว่าลองออกจากห้องนี้ก่อนดูแล้วกันนะ
พี่ร็อคไปไหน
โอ้
เออ
เย้ยหมาโง่นั่นอะเออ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 
Oh my god.
แกไม่เห็นอะไรเลยเหรอเมื่อกี้
ไม่เห็นอะไรเลยมีแต่ประตูเปล่าๆเนี่ย
โอ้คุณพระช่วยฉันเห็นอยู่คนเดียวแล้วเนี่ย
มันจะไปมีอะไรอะพี่ร็อคคิดเองเองหรือเปล่า
เออไม่แน่นะฉันอาจจะง่วงนอนจนตาเบลอก็ได้มามามาฉันว่าเราไปนอนที่อื่นกันดีกว่าคืนนี้ที่นี่ไม่ค่อยน่านอนเลยว่ะไปหาข้าวกินข้างนอกด้วย
เอ้ยเพื่อนปิดประตูใส่หน้าหมา
เฮ้ยตรงนี้มีคันโยกโยกปุ๊บประตูจะเปิดหรือเปล่าดูสิ
กดเราไปไหนอะ
นี่ไง
เอ้ยหมาประตูหนีบหมาโอ้พี่ร็อค เพื่อนเพื่อนทำประตูหนีบหมา
มาเร็วมาโง่ไป
เอ้ยนี่ไงตูเปิดเย้ยห้องนี้ทำไมเข้าไม่ได้อ่ะ
เฮ้ย งั้นอ้อมมากันอ้อม
ฮะ
โอ้ไม่ทางขาดมาแล้วมาแล้วทางมาแล้วโอ้โนเร็วๆไอ้
ลาก่อยครับพี่ร็อค โอ้โนเหลือหมาคนเดียวทุกคนฮะหมาต้องผ่านเส้นทางนี้ไปอีกจะปะเอ้ากา
ฮะสวัสดีหมาโง่แกก็ล่วงมาที่เดียวกับฉันนั่นแหละ
เออพี่ร็อคเราอยู่ไหนอะ
ไม่รู้อะรู้แต่ว่าหิวแล้ว
ที่นี่เราเออ พี่ร็อค พี่ร็อคผมเดินอยู่บนเส้นข้างล่างนี่คนเดียวอ่ะ
ทุกคนภาพกีฬามันๆ
เออบุ๋มเลย
<laughs> ทุกคนภาพกีฬามันๆอีกแล้วทุกคนจะได้ดูภาพกีฬามันๆทุกคลิปเลยที่มี obby เพราะหมาโง่มันกาก obby
ไม่ เราต้องไปไงอ่ะเราต้องกระโดดลงบนอีสนิมเนี่ยเหรอ
เออ
มีเทปด้วย
นั่นแหละเอ้ย
ไม้มันหล่นก็ไม่บอกอ่ะ
<laughs> บอกก็ไม่ได้เห็นช็อตมันๆ
ไม่ได้
อ่ารีบไปกันต่อเหอะหมาโง่ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วว่ามันสยิวสยิวแปลกๆ
นี่ออกข้างนี้ได้ ก็พี่ร็อคเป็นคนเอาเบอร์ชัวร์มา
เออฉันผิดเองเดี๋ยวฉันเลี้ยงบอลชอนโอเคไหม ข้างขวามี item ให้เก็บ
เทป
เออหมาโง่แกมองไปสุดปลายท่อนั่นดิ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เออแกจ้องดีๆ
เขาบอกให้วิ่งวิ่งทำไม
ไปก่อนละ
วิ่งอะไรว้าพี่ลองพี่ลองเออเออเออ
<laughs> ตัวเย่ไหม
เป็นชิ้นชิ้นเลย
<laughs>
มันคือตัวอะไรอะพี่ล็อกน่าเกลียดน่ากลัว
ฉันว่าเขาเป็นเจ้าที่แหละเขาจะมาไล่แดกเรา
ว้าเฮ้ยผมหล่นลงมาตรงนี้เจอพี่ชาย
ไปหมาโง่รีบออกไปจากที่นี่กันเถอะฉันไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว
จ้ะ เฮ้ยพี่ล็อกมันคืออะไรที่เราเล่นมันสนุกดีนะคะด็อกแด
มาด็อกแดก
จ้ะ
ว้าย
แล้วก็พี่ล็อก
<laughs> ตกน้ำหน้าเขียวเลย
พี่ล็อกผมเห็นเทปอะ
เฮ้ยเทปเก็บเลยเก็บเก็บเก็บ
ลงไปเก็บไงอะ
ฉันกำลังไป
ผมเห็นบันได นี่ไง
นั่นแหละเสร็จแล้วก็โดดเข้าไปเอ้ย้
เย เออผมเก็บได้แล้วพี่ล็อก
เฮ้ยสุดยอด
พี่ล็อกมันมีกองผ้าขี้ริ้วของใครไม่รู้อ่ะกินเหมือนถุงเท้าพี่ล็อกเลย
เฮ้ยถุงเท้าฉันเหม็นกว่านั้นเยอะอย่ามาเปรียบเทียบกับของพันนี้มาตามฉันมาฉันจะพาแกไปกิน
อี
บอนชอนเอง
พี่ล็อกเส้นทางนี้มันดูอัปมงคลน่ะ
อ่ะมันมันมีทางอื่นไหมล่ะ
มันดูไม่น่าไปเลยพี่ล็อกผมเจอเทปอยู่ข้างบนเมื่อกี้
เฮ้ยตรงนี้อ่ามีเทปอีกอันนึง
แล้วเราจะเก็บไปทำไมอะเอาไปขายมือสองเหรอฮะ
ไม่รู้หิวเก็บไว้ก่อนเก็บ item ไว้ก่อนหิว item
จ้าพี่ล็อกทำไมที่พักมันมีทางว้ายจะมาด่าต่อ
เอ้ย <laughs> หมาก็โดนวางยาซะแล้ว
หมาหล่นพรึบเลย ทีนี้แหละผมผมไม่หลงกลแล้วจ้า จ้ารอหมาด้วยพี่ล็อก พี่ล็อกทำไมโรงแรมมันน่ากลัว
เพราะว่าโรงแรมนี้เนี่ยมันเป็นโรงแรมคิมิโนโตะยังไงล่ะ
ไม่คิมิโนโตะไม่น่าละเขาถึงได้ให้เราพักฟรีอะพี่ล็อกอะ
เฮ้ย ใช่เขาล่อคนมาเขาแกล้งเรา
ไปยังไง
เอ้ย
เอาเอาเบะ
<laughs> สลายคู่
เออ
มาโง่ดูแล้วเนี่ยห้ามโดนท่อเด็ดขาดเลยว่ะ
เมื่อกี้ผมไต่ท่อด้วยแป๊บหนึ่ง
เอ้ย
เย้พี่ล็อกเย้
น้อยเดี๋ยวนี้พัฒนานะ
ฮ่าฮ่า พี่
เฮ้ยระวังระวังโดนกับดัก
พี่ล็อกลองกระโดดลงไปไว้ฮะ
เฮ้ยกับดักหมาแกลองกระโดดสิ
เออไม่
เฮ้ยหมาโง่เราเดินบนรถด้วยเลยว่ะนี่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 
โอ้โหเราฝึกพลังนินจามาแล้วไงพี่ล็อกพี่ล็อกไปไงพี่ล็อกตัวเย่เหรอฮะ
ไอ้เจ็บ
พี่ล็อกมันไปไงอะดูดิผมบินเนี่ยผมลอยอยู่กลางอากาศ
แกต้องกระโดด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 
จ้า
เอ้ยนั่นแหละถูกต้อง
เย้
แล้วก็ปีนบันไดกลับขึ้นมา
โอ้สุดยอดไปเลยลูกพี่
เออนั่นแหละ
เย้
ไปไปกันต่อเลย
วู้ฮู้เว้ยพี่ล็อกมันมีวายว่าจะ
อะไรเอกโอ้โหไอ้แบบว้า
อะไรอะ ตัวอะไรอะเออ
ไปก่อนแล้วมาโง่ตุยเย่ไปแล้วกูก็จะตามไปนะเนี่ยอ๋ออ๋ออ๋อ
พี่ล็อกผม ผมโดนไททันกบเหยียบโอ้ไม่มันมาอีกแล้วโอ้โน
เอ้ยเร็วเร็ว
อายาพี่ล็อกน่ากลัวมากดูหน้าเขาดิ
เร็วเร็ว เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเข้าซอยเลี้ยวซ้ายเข้าซอ
พี่ล็อกดูในซ้ายอ่ะเออบ่จะเออเออเออ
ย โอ้ยโอ้ยวิ่งเร็วจังเลย โอ้ยหลัง
แดแดดีแดแด
มันจะ มาแด่แด่อีกนะโดนเขาเหยียบตายไปทีนึงแล้ว
พี่ล็อกเราต้องไปไหน
นั่นแหละ
จ้า
เฮ้ยจ้ะ เ checkpoint สักที
checkpoint จ้า เฮ้ยผมนำพี่ล็อกผมนำพี่ล็อกว่าจะจะตกโอ้ไม่ตกไม่หมดเลย
เฮ้ย <laughs> เฮ้ยแกมาเอาเทปก่อนดิตรงเนี้ย
ไหนยาเทปอะ
นี่ไงที่ฉันยืนอยู่เนี่ย
จ้า โอ้เทปไปกันเลยไหมคะพี่ล็อก
มาโง่แกเห็นไหมว่าพื้นน้ำมันเป็นอะไร
มันมียุงลายมันมีลูกน้ำอ่ะ
มันมีสายฟ้าโว้ย
เออจะไปเออจะไป
นั่นแหละ
เออไฟดูดอ่ะไฟดูดหมา
<laughs> นี่ฉันปิดสวิตช์ได้แล้ว
อย่า ตรงไหนอ่ะ
นี่ไง
แบบแบบมา ครั้งนี้แหละ husky เออได้แล้ว
It was at this moment that he knew. He fucked up.
เออแต่ตาตกโอ้ไม่
อ๋อแกจะรีบเดินไปไหนแล้ว
เออ husky มองไม่เห็นนี่นะผมซุ่มซ่ามมาผมเป็นหมาซุ่มซ่ามเฮ้ยพี่เราผมตัดไฟได้แล้ว
<laughs> มาเสร็จแล้วก็ลงมา
เย
อ่าทีนี้เราก็จะไม่โดนช็อตเป็นตอตะโกแล้ว
้ โอ้ยหลังจากผมช็อตมารัวๆเหรอฮะ พี่ล็อกบนนี่คืออะไรเราต้องเปิดไหมอ่ะ
<laughs> เอ้ยเปิดดิเปิดเปิดประตูไง
เออ กองถุงเท้าเน่าของพี่ล็อกอีกแล้ว
โอ้โหนี่น่าจะมีกางเกงในด้วยนะเนี่ยดูแล้วเนี่ย
โอ้ยพี่ล็อกนี่มันอะไรกันนะทำไมที่พักมันมีทางกระโดดแบบนี้ด้วยยะ
นั่นแหละมันไม่ใช่ที่พักธรรมดาขึ้นมาเร็วมังโง่
ครั้งก่อนเราก็ไปเจอคิมิโนโตะญี่ปุ่นนะพี่ล็อก
โอ้ตรงนี้มีแบบว่าเอ้ยอ้าวแทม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 
เฮ้ยเฮ้ยพี่ล็อกรอหมาด้วยหมาเฮ้ยพี่ล็อกผมเห็นเงาเลยไม่รู้อยู่บนตึกเมื่อกี้
เย้ยขนลุกชูชัน
นั่นด้วยยาพี่ล็อกพี่ล็อกเห็นไหมอะตรงโน้นน่ะเออน่ากลัวพี่ล็อกไปไหนอะ
เรารีบ ออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดดีกว่า
เนี่ยพี่ล็อกขับรถดิ
ขับได้ไหมวะไม่ได้โอ้ยรถเจ๊งอีก
โอ้โนทำไมเราซวยขนาดนี้
มาโง่เอ้ย
ไหนอะไรเหรอฮะ ไม่เห็นมีอะไรเลยพี่ล็อก
ทำไมฉันเจอของดีอยู่คนเดียววะ
พี่ล็อกเราซ่อนในถังขยะไหมฮะ
จะซ่อนทำไมเราจะหาทางออกไม่ได้มาซ่อนโว้ย
เออก็ผมกลัวคิมิโนโตะมากินผมมา
เออรีบหนีก่อนเถอะเอ้ยทางนี้มีอะไรอะเปล่า
พี่ล็อกไปสิฮะ
ไม่เอาอะ <laughs> กลัว
<laughs> ทำไมถนนมันขาดขนาดนี้
นี่มัน
checkpoint
นี่มันมิติลี้ลับอะไรบางอย่างแน่นอนเลย
เย้ยรถตก
โอ้ยโอ้ยไอ้ ไอ้
เออพี่ล็อก
ไอ้หมา
ผมไม่ได้ทำอะไรเลยผมแค่เหยียบรถเฉยๆ เฮ้ย
Oh, no, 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 no.
ไอ้
<laughs> ทุกคนนะ
No! God, please, no!
ผมไม่แกล้งแล้วก็ได้พี่ร็อค
ถ้าแกทำดังเมื่อกี้อีกนะเตรียมตัวอดข้าวได้เลย อ่าแน่ไม่หลงกลหรอก แน่ไม่หลงกลหรอกฮ่าฮ่า
อ่าผมไม่แกล้งแล้วพี่ร็อคเร็วพี่ร็อคไปก่อนเลยพี่ร็อคไปเลยนำเลยลูกพี่
มา ทีนี้ไม่เรียกกูลูกพี่ไม่ต้องเลยนะไอหมาคนต้นตีน
พี่ร็อคทางข้างหน้ามันดูไม่เห็นมีอะไรเลยไหนไม่เห็นมีจะไปจะอะไรอ่ะพี่ร็อคเมื่อกี้มันพี่หัวโตนักกล้ามเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ไม่มิติลี้ลับอีกแล้วภาษามั่วเป็นภาษาเอเลี่ยน
เฮ้ยผมรู้พี่ร็อคแบะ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 ตกแบะ
เย้ย
เยอะ
แกเห็นไหม
พี่ร็อค คิมิโนโตะลองพื้นผิดเบอร์
ขาวมาเจียว
คิมิโนโตะนะวอกพี่เราก็จะมาอีกหรือเปล่าเราเดินเข้าไปในรูที่เขาอยู่เมื่อกี้เลยยา
มาโง่ดูดิรถลอยได้ดูมิตินี้ดิโหกล่องก็ลอยได้
Oh my God!
เย้ยมัน มันประหลาดแล้วอะเราเยอะพี่ร็อคเขาอยู่ตรงนั้นน่ะ
โอ้โหขนลุกชูชัยอีกแล้วกู
อย่ามองหมา
พี่ชายฮะแดกหมาผมเป็นตัวประกันไปเลยแล้วปล่อยผมไปเถอะนะฮะ
ไม่ได้ยายแดกหมาหมาไม่อร่อยหมาเหม็นหมาไม่ได้อาบน้ำมาสามเดือนแล้วหมาเหม็นตูดกินพี่ร็อคเลยเออจะมาเออ
ไอ้เจ็บ เฮ้ยตรงนี้มีเทปปุ
เออพี่ร็อคเขาเขาเฝ้าเทปอ่ะ
เย้ยรีบมาเร็วรีบมาเร็ว
ผมขอนะฮะเออโอ้ยพี่ร็อคตรงนี้มันโดดยากอ่ะ
นอกจากจะต้องหนีผีแล้วยังต้องฝึกตนเป็นนินจาอีกต่างหากแต่ดีนะที่เราไปฝึกมาแล้วอ่ะฮ่าฮ่า
ใช่เราไปฝึกที่หมู่บ้านนินจามาแล้วเราไปฝึกมาแล้วฝึกมาแล้วอุจจาระตก นี่ขนาดฝึกแล้วนะฮะ โอ้ยผมมั่วจนออกได้เลยฮะ
เฮ้ เขาบอกว่าให้เราหาไม้ขีดไฟกับน้ำมันก๊าซแต่แบบนี้
เอาไปทำไมเอาไปปิ้งไก่นี่ไง
เอาไปเผาตูดแก
นี่ไงพี่เราผมเจอไม้ขีดแล้ว
เฮ้ยเก็บมาก่อนเก็บมาก่อนมาโอ๊ยเยอะ
จะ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 เออ
มาง้อเพื่อนแกถ้าเราเดินเข้าไปเขาจะแดกหัวแล้วมั้ง
เออ
อ่า
พี่ชาย คะ พี่ทาลิปไหมคะ
มาโง่ฉันเจอน้ำมันแล้วมานี่เร็ว
สุดยอดเลยค่ะพี่ร็อค
ฮะแล้วเราก็ต้องไปไหนต่อวะเฮ้ยมาโง่นี่มันหัวใจสีขาว จุดไฟเผาหัวใจของคิมิโนโตะ
น่าสงสารเขานะฮะ แต่ไม่เป็นไร <laughs> เพราะเขาจะกินเรา
<laughs>
ลาก่อยพี่มินาโตะ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ฉันเหมือนเห็นมีสายใยถึงสามเส้นอ๋อมันต้องไปเผาให้หมดสินะ
นี่ไง
อ่ะเรียบร้อยแล้วสองอันอันสุดท้าย
อันสุดท้ายอยู่ตรงไหนอะพี่ร็อค
อีกด้านหนึ่งตามมาเร็ว
ทำไมเขายืนนิ่งๆอะพี่ร็อคเขาเศร้า เขารู้ว่าพี่ร็อคจะเผาเขาอะเขาหน้าบึ้งเลยอะ
คุณคิมิโนโตะผีครับถ้าเกิดว่ามีอะไรเกิดขึ้นก็ไปเอาคืนที่ไอ้แฟรงค์นะครับอย่าโกรธผมเลย
อย่า เอ้ยเอาคืนที่พี่ร็อคที่พี่ร็อคเป็นคนเอาใบปลิวมาผมแค่พูดติดตาม
เฮ้ยโหเขากลายเป็นประตูมิติว่ะมังโง่
เย้ยพี่ร็อคเขาโมโหหัวร้อนเลยอย่าเออ
เอ้ย เออ
เออ
เอ๊ะหมาโง่
เออพี่ร็อคพี่พาคนนี้เขาเต้นด้วย
หรือว่าเราแค่ฝันไปวะ
งั้นแปลว่าที่ผ่านมาคือเราฝันงั้นเหรอฮะพี่ร็อค
ใช่แล้วที่นี่ไม่มีอะไรหรอกโถเป็นโรงแรมดีๆนี่เอง
ว่าโธ่เอ้ยไม่น่าละเจ๊เจ๊ถึงได้บอกว่าห้ามกินไก่ก่อนนอนนะพี่ร็อคอ่ะ